สวัสดีครับนะครับผมสวัสดีนะครับสำหรับสมาชิกนะครับทางช่อง YouTube ลูกอีสานนะครับทุกทุกท่านนะครับวันนี้ก็นะครับเจอเจอกัน อ่าอีกเช่นเคยนะครับผมกับการรีวิวสินค้านะครับประเภทของ Power Amp นะครับเป็นสินค้ามือสองนะครับ วันนี้ก็นำเสนอเป็น Power Amp ประกอบนะครับผมจากค่ายมงคลซาวด์นะครับก็ถือว่าเป็นอีกค่ายหนึ่งที่ ผลงานดีนะครับเป็น Power Amp ที่ คุณภาพนะครับอีกค่ายหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากสมาชิกทางช่อง YouTube นะครับผมฝากเข้าไปกดติดตามทางช่องเพจด้วยเด้อนะครับ เพจคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับเราจะอัปเดตนะครับสินค้าใหม่ๆนะครับในแต่ละวันให้กับสมาชิกเรานะครับได้เข้าไปเลือกซื้อเลือกใช้กันเนาะนะครับวันสองวันวันนี้ไม่ได้ลงคลิปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจาก ติดภารกิจนะครับพอดีญาติเสียเนาะก็เลยนะครับไม่ได้ลงคลิปให้กับสมาชิกได้รับชมกันนะครับผมวันนี้นะครับมาแล้วนะครับผมเพิ่งลงเครื่องมาก็นะครับ รีวิวให้กับสมาชิกเราได้รับชมเลยนะครับตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับเป็นผู้แอมจากค่าย มงคลซาวด์นะครับสวยมากแท่นนี้นะครับปกติแล้วนะครับผมรุ่นนี้นะครับรุ่น ที อาร์ นี่ข้างละหกคู่ นะครับข้างละหกคู่นะครับหม้อแปลงที่ใส่มาจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ค่ายนี้นี่หม้อแปลงใส่มาใหญ่มาก นะครับนี่หม้อแปลงลูกใหญ่มากนะครับแอม สอง ยู นะครับหม้อแปลงนี่สูงเท่ากับตัว แท่นเลยนะครับนี่ครับงานนะครับอะไรนี่เกรดดีมากครับผมเกรดทั่วไปการมาตรฐานที่ power amp ส่วนใหญ่เลือกใช้กันเลยนะครับค่าปลาหมื่นนะครับผมทั้งหมดหกตัว นะครับบางรุ่นเป็นรุ่น หนึ่งพันสองร้อย จะไม่ใส่มาเยอะขนาดนี้นะครับบางรุ่นก็จะมีแค่สองนะครับบางรุ่นก็มีสี่นะครับแต่ตัวนี้นะครับใส่มาเต็มที่เลยนะครับ หกตัวด้วยกันนะครับงานอะไรเกรดดีนะครับผมเดิมๆนะครับตัวนี้นะครับยังไม่ผ่านมือหมอเด้อ นะครับเดิมๆจากค่ายมงคลซาวเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเป็นรุ่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมขับสิบแปดนิ้ว นะครับได้ข้างละหนึ่งดอกนะครับเล่นสบายยาวๆยาวๆนะครับแล้วก็สามารถขับสิบห้านิ้ว นะครับโครงปั๊มโครงหล่อนะครับผม ช่องละสองดอกนะครับเล่นได้นะครับอัดแบบยาวๆน้ำเสียงดีครับผมคลาส เอ บี นะครับบอร์ดก็ถือว่าใหญ่พอสมควร นะครับบอร์ดก็ถือว่าใหญ่พอสมควรครับผมมีเป็นขนาดให้ด้วย นะครับเดี๋ยวผมพาชมด้านหลังแล้วกันเนาะนะครับ ตัวเครื่องโดยรวมนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับยังถือว่าสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับแจ็คสายสัญญาณนะครับผมมีให้สองแบบด้วยกันนะครับมีแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแล้วก็ในส่วนของ แจ็ค phone นะครับก็มีมาให้เหมือนกันนะครับผมสะดวกแจ็คไหนก็สามารถใช้แจ็คนั้นได้เลยเด้อ นะครับได้เลยนะครับ switch mode มีให้นะครับผม stereo mono นะครับ อ่าแล้วก็แจ็คสายสัญญาณลำโพงครับผมมีดำแดงมาให้นะครับดำแดงที่เราเคยเห็นกันทั่วไป นะครับแล้วก็มีแบบแจ็ค Speakon นะครับมาให้ด้วยนะครับครบครันเลยนะครับสำหรับ power amp แท่นนี้ครับน่าใช้นะครับผมน้ำหนักก็ประมาณ อ่าน่าจะเกือบยี่สิบกิโลได้นะครับเพราะว่าหม้อแปลงมันลูกใหญ่ นะครับนะหม้อแปลงลูกใหญ่มากนะครับผมรุ่นนี้นะครับปกตินี่เขาจะไม่ใส่มาใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ตัวนี้ครับผมอัดแน่นนะครับเต็มที่เลยนะครับราคาตัวนี้ครับผมขายแค่ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับท่านใดที่นะครับผมสะดวกโอนนะครับเป็นยอดเงินสดนะครับราคานี้ผมรวมจัดส่งให้เลยนะครับ อ่าสำหรับสมาชิกท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะครับผมก็ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมบอกเพิ่มค่า ซี โอ ดี สามร้อย บาทนะครับแต่ท่านก็ จะสบายใจนะครับได้ในระดับหนึ่งนะครับเห็นของแล้วนะครับค่อยจ่ายตังค์นะครับเก็บปลายทางครั้งเดียวเลยเนาะนะครับสะดวกแบบไหนก็เลือกใช้แบบนั้นได้เลยนะครับอ่ะนะครับทีนี้ผมจะมาทดสอบนะครับในส่วนของความปกติของ Power Amp นะครับในส่วนของปกติของ Volume นะครับต่างๆว่าใช้งานปกติดีไหมนะครับผมพัดลมระบายอากาศนะครับสี่ตัวนะครับผมหมุนทำงานปกติไหมนะครับอ่ะขอเวลาสักครู่หนึ่งครับ อ่ะนะครับผมทีนี้นะครับเราจะมาทดสอบนะครับในส่วนของความปกติของ Power Amp นะครับทั้งสองช่องนะครับเปิดเครื่องเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับผม Power Amp นะครับสัญญาณต่างๆนะครับสัญญาณไฟ on นะครับขึ้นทำงานปกติดีนะครับมีไฟตรงนี้สวยๆให้ด้วยนะครับผมในส่วนของพัดลมระบายอากาศนะครับทั้งสี่ตัวนะครับหมุนทำงานปกติดีนะครับทั้งสี่ตัวเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบในช่องที่อ่าสองก่อนแล้วกันนะครับเพราะเมื่อกี้ อ่าเมื่อกี้ได้เสียบตรงช่องสองไว้เนาะนะครับ ทดสอบไม่ผ่านเครื่องปรุงนะครับผม Power Amp นะครับผ่านกับโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ ช่องสองนะครับผมสัญญาณปกติดีนะครับผมไฟซิงเกิลต่างๆนะครับขึ้นทำงานปกตินะครับ volume ไม่มีข้อแคกนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับทีนี้เราจะไปทดสอบในส่วนของ channel ที่หนึ่งนะครับขออนุญาตนะครับย้ายสายสัญญาณแป๊บหนึ่งเด้อ วันนี้อาจจะลองแบบด่วนๆนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าไม่ชัดเจนตรงไหนเนาะนะครับใครที่สนใจก็ สอบถามนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้นะครับผมแอดไลน์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับขอในส่วนของรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ในส่วนของช่อง A นะครับ ไฟก็ขึ้นปกติเหมือนกันนะครับผมนะครับไฟขึ้นปกติ โอเคนะครับผม channel ที่หนึ่งนะครับในส่วนของ volume นะครับผมปกติดีนะครับไม่มีคอแคกนะครับในส่วนของตัวเครื่องนะครับผมเครื่องเงียบดีนะครับพัดลมก็ไม่ได้ดังแรงอะไรนะครับมากมายนะครับผมใครที่นะครับสนใจนะครับผมสามารถนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับ add ไลน์ก็เช่นกันนะครับผมศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับท่านใดที่พร้อมโอนนะครับผมราคานี้ผมรวมจัดส่งให้เลยเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับบวกเพิ่มไปสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมอ่ะใกล้จะสงกรานต์กันแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่มี power amp นะครับใช้งานนะครับก็ สามารถนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่เข้าใจตรงจุดไหนนะครับอยากขอรายละเอียดเพิ่มเติมตรงจุดไหนขอในส่วนรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมก็แอดไลน์มานะครับเดี๋ยวผมส่งรูปภาพให้ดูนะครับคลิปนี้จากลากันไปนะครับผมคลิปหน้านะครับจะเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ